ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ลุงเจริญมาจะมา มี เอฟ ซี มาถามนะครับ มาถามว่าลุงเจริญทำหน้าจอเป็นไหมเออทำภาพหน้าจอปกหน้าจอเป็นไหม <laughs> ต่างคนต่างยังทำไม่เป็นกับลุงเจริญก็ได้ได้ ได้ เทคนิคมานะครับ เป็นง่ายที่สุดครับ มีมี เอฟ ซี คนอายุรุ่นเนี่ยหกสิบขึ้นเนี่ยที่ว่าจบป สี่ จบอะไรจบน้อยๆเนี่ย มีมาถามกันเยอะแยะนะครับเออลุงเจริญทำไมทำเป็นลุงเจริญไม่เป็นไม่ใช่หรือ ลุงเจริญก็ไปเรียนมาไปเรียนมาไปดูตามช่อง YouTube ต่างๆนะครับ ที่เขาสอนนะครับ แต่ป้าป้าลุงลุงเขาบอกเรียนยากมากเลย ต้องไปเข้าไปตรงนู้นต้องเข้าไป Google Chrome อะไรเขาไม่เข้าใจ เข้าใจยากทำพยายามดูปวดหัวแล้วปวดหัวอีก วันนี้ลุงเจริญก็จะมามาทำให้ดูนะครับ แบบง่ายที่สุดนะครับ แบบเราๆอ่ะ ไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์ ไม่ต้องมีโน้ตบุ๊กไม่ต้องมีอะไรนะครับ มีแค่เครื่องโทรศัพท์เครื่องเดียวทำได้นะครับทำได้ ก็คือลุงเจริญก็ทำมานี่แหละ ก็เลยมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี เนาะที่ว่าเจอกันเข้ามาถามกันอะไรกันงานลุงเจริญก็ไม่รู้ไม่รู้จะบอกใครมั่งก็เลยส่งข้อความนี้มานะครับก็ลง YouTube ให้ เอฟ ซี ที่ว่ากลุ่มกลุ่มที่เราดูกันเนี่ยเนาะครับเริ่มเลยนะครับ หลังไปดาวน์โหลด Pixel มาก่อนนะครับมาเขาเรียกแอป แอป Pixel Lab Pixel Lab นะครับ เข้ามาแล้วก็กดเข้าตรง Pixel Lab นี่ครับ อันนี้เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นนี้เราไม่ต้องเรายังไม่ต้องเอาพื้นหลังอะไรครับ เดี๋ยวเขาเลือกได้ก่อนนะ เอาเอางี้ก็แล้วกันเอาพื้นเอาพื้นหลังสีส้มแล้วกันสีส้มเนาะ มันจะขึ้นสีส้มนะครับ แล้วเราก็เอามือจิ้มตรงนี้นะ จิ้มจิ้มตัวตรงนี้เอา เอาทิ้งไปก่อนตัวนี้นะครับ อ่า เราทิ้งไปก่อนที่จริงเขาเอาให้พิมพ์ แล้วมากดสามจุดข้างบนนี้นะครับสามจุดข้างบนนี้ตึ๊กนี่ แล้วก็ แล้วก็เรียกอะไร image image size หรือว่า image image หรือ image size เนี่ยนะครับ มากดตรงนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็มันจะขึ้นขึ้นหน้าจอสัดส่วนนะครับ เราก็กดที่สอนลงนี่ครับ custom custom ในกดสอนลงนะครับ แล้วก็ไปที่ YouTube Thumbnail นะ อ่า YouTube YouTube Thumbnail เนาะใช่แล้วครับ กดไปตรงนี้มันก็จะขึ้น หนึ่ง หนึ่งจุดหกเก้า สิบหกต่อเก้านะครับ แล้วเราก็กดตกลงนะครับ กดตกลงก็จะได้ภาพมาที่ ตรงหน้าหน้าจอ Facebook พอดีเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เพื่อจะใส่อักษรนะ ใส่รูปภาพก่อนนะครับ เรากดเลขบวกซ้ายมือด้านบนสุดนี้นะครับ กดกดไปที่เลขบวกนะครับ ตึ้ง กดไปที่เลขบวกมันก็จะขึ้น อ่าขึ้นหน้าต่างขึ้นมา หน้าต่าง pop up มา เราก็กดไปที่ from gallery นะ from gallery แล้วก็ แถวล่างนับข้างล่างขึ้นแถวที่สองนะครับ กดขึ้นไปตึ้งเนี่ย เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นรูปภาพของเรานะ เดี๋ยวลุงเจริญก็เลือกภาพที่ลุงเจริญตัดไว้ก่อนก็แล้วกันเนาะ ตัดมาไว้แล้วเนาะ ตัดต่อไว้แล้ว ลุงเจริญก็คลิกไปปึ้มเนี่ย แล้วก็ อ่าแล้วก็กดเครื่องหมายถูกข้างล่างนะครับ กดเครื่องหมายถูกตึ้งเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ลากดู เราสามารถปรับรูปให้เล็กให้ใหญ่ได้นะครับเนี่ย อ่ารูปลุงเจริญเอาไว้ขวามือหรือซ้ายมือก็ได้นะครับ มันเล็กไปแล้วก็เอาใหญ่อีกนิดนึงเนี่ย อันนี้เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวมันจะมีอะไรเราค่อยๆเพิ่มเติมไป เดี๋ยวลุงลุงป้าป้าก็จะงงนะครับ เด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้รู้หมด <laughs> เราไม่ต้องไปนั่นนะเราเรียนรู้กันเองเนาะเสร็จแล้วมาจดมากดที่สามจุดขวามือด้านบนนะครับ เรากดข้างล่างสามจุดที่เป็นสี่เหลี่ยมสองชั้นนี้เขาไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะ แล้วก็กดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ ขึ้นหน้าต่างแล้วก็กด กดล็อกไว้ก่อน กดรูปกุญแจ กดรูปกุญแจพอกุญแจขึ้นรูปสีส้มเนี่ยมันก็จะล็อกนะครับ แล้วเราก็มากดที่เดิมอีกทีหนึ่งนะไอ้ใต้สามจุดเนี่ยหน้าต่างนี้ก็จะหายไปนะครับเสร็จแล้วเราก็คลิกหน้าจอนะภาพไอ้กรอบก็จะหายไป สมมุติว่าเราจะเพิ่มรูปภาพนะครับ เพิ่มรูปภาพแล้วก็กดไปที่เลขบวกซ้ายมือสุดด้านบนนี่สูงนี่นะครับ แล้วก็กด ที่ from gallery gallery นะครับอ่า แต่แถวล่างนับแถวที่สองนับจากข้างล่างขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นหน้าต่างเหมือนเดิม ทีนี้ลุงเจริญก็จะเอารูปมาอีกอันหนึ่งนะรูปมาอีกอันหนึ่งนะ ทีนี้ก็อ่าทีนี้เป็นรูปสีขาวก็แล้วกัน แล้วกดเครื่องหมายถูกที่ขวามือล่างสุดนะครับถึงมันก็จะขึ้นแบบนี้นะ อ้าวหายไปไหนแล้วเออนี่ เดี๋ยวนะ พอภาพมันใหญ่เดี๋ยว ย่อออกมาก่อนย่อภาพมานี่ก็ได้สองอันนะลุงเจริญมาสองอันแล้วครับ อันนี้คือทำการปก YouTube นะครับนะเสร็จแล้วเราก็ล็อกล็อกภาพไว้ก่อนเอาเล็กอีกหน่อยหนึ่งตึ๊บตึ๊บนะ ถ้าถ้าเราจะเล็กเราก็เลื่อนขึ้นมาหน่อยนะแล้วก็ลากมาที่เดิมนะครับ อันนี้ปก YouTube นะครับ แล้วกดไปที่เดิมนะครับสามจุดขวามือข้างบนนะกดข้างล่างสามจุดนะครับ เป็นสีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสองอันนี้ แล้วก็กดสีส้มครับรูปกุญแจขึ้นเป็นสีส้มแล้วถ้าก็ว่าเราล็อกไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาปลดล็อกได้ครับ ถ้าเราจะย้ายเรามาปลดล็อกได้ แล้วก็คลิกหน้าจออีกครั้งหนึ่งก็เป็นนี่เป็นลุงเจริญสองคน นะครับ หน้าตาหล่อๆ ทีนี้เราจะใส่ชื่อนะครับ แล้วก็กดเลขบวกอีกครับ เลขบวกข้างบนนี่นะซ้ายมือสุด แล้วกดไปที่ text นะบรรทัดแรกเลยนะ text text ก็คือต้นฉบับประมาณนี้เนาะ แล้วก็ลากในลงมาแล้วคลิก แล้วเราก็คลิกสองอันนะครับ คลิกสองครั้ง ตึ้งตึ้งนี่ มันก็จะขึ้นหน้าต่าง ให้เราพิมพ์ข้อความนะครับ เราก็จะลบ text box นี้ไปก่อนที่จริงเราเราไปคลิกอยู่ข้างหน้ามันก็จะหาย อันนี้เราลบก่อนนะครับ ลบปุ๊บ แล้วพิมพ์คำว่าชื่อช่องของเรานะครับ ช่องเจริญเจริญนะครับ เจริญ นะครับ Charoen เก้า อ่า เจริญแล้วก็เลขเก้านี่ แล้วก็ Channel Channel นี่เขียนตามต้นแบบเขาก็แล้วกันเนาะอ่าภาษาอังกฤษนะครับ แต่เราเขียนเป็นภาษาไทย Channel นี่ Charoen เก้า Channel นี่ แล้วก็กดโอเคนะครับ กดโอเคนะมันก็จะมาแล้ว ทีนี้สีอักษรอะไรเดี๋ยวเราค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะ อันนี้เอาเบื้องต้นก่อนเนาะสำหรับที่ลุงลุงป้าป้าที่ถามลุงเจริญมาเนี่ย Charoen เก้า Channel นี่ปก ปกข้อความนะเออ แล้วก็ทีนี้เราก็ลบนี่ออกก่อนนะ เราสามารถใส่ใส่เพิ่มเติมได้เรื่อยๆนะครับ ใส่เพิ่มเติมได้เรื่อยๆ จนกว่าจะเต็ม เสร็จแล้วก็กดปุ่มที่เดิมนี้นี่ แล้วมันก็จะหายไปแล้วคลิกหน้าจอก็จะหาย มันอักษรนี่จะเอารูปแบบรูปแบบมันมีครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเล่นไป แต่เอาเบื้องต้นนี้ก่อนมีหลายคนงงนะอ่ารุ่นลุงลุงป้าป้านี่งงนะครับ อ่าคนรุ่นใหม่ไม่มีปัญหาหรอกเด็กเดี๋ยวนี้เขาเรียนกันเยอะนะสำหรับคนที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยเออเข้าไปดูเข้าไปดูก็ไม่เข้าใจลุงเจริญกว่าจะเข้าไปดูก็เข้าใจยากมาก ทีนี้มันได้เทคนิคมาง่ายๆ เราต้องรู้ไปทีละนิดก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่อะไรไปก็ใส่ไปเติมไปอีกทีนึงนะครับ เบื้องต้นเบื้องต้นนะลุงเจริญก็เอาเดี๋ยวจะเราจะเสริมมันนี่ไปเนี่ยเรากดหกเหลี่ยมตรงข้างอักษรเนี่ยนะครับถ้าเราจะใส่สติกเกอร์หรือใส่ว่าดาวอ๋อสติกเกอร์ตัวนี้เราจะเอารูปอะไรดีนะจะดู อันนี้มันสีส้มอยู่แล้วเนาะเราเปลี่ยนพื้นหลังได้เนาะ มันสีส้มอยู่แล้วเอาดาวสีส้มสีส้มก็ได้แล้วก็เติมอีกนิดนึงนะสติกเกอร์เป็นรูปแสงไฟแสงดาวสีส้มนะ แล้วก็ไปล็อกเหมือนเดิมนะครับ กด ข้างบนนะข้างบนขวาสุดนะสี่เหลี่ยมนะใต้สามจุดก็จะขึ้นหน้าต่างออกมา แล้วก็ล็อกที่สีส้มอ่าเสร็จแล้วเราก็กดตรงนั้นอีกที ถ้าสมมุติว่าเราจะย้ายนะ อันนี้มันเลื่อนไม่ได้นะครับ เลื่อนไม่ได้แล้วเลื่อนไม่ได้ทั้งหมดรูปก็เลื่อนไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ถ้าเราจะย้ายรูปแล้วก็ปลดล็อกครับปลดล็อกเนี่ยมาปลดล็อกที่ ถ้าจะรูปสีขาวแล้วก็มาปลดล็อกที่สีขาวเนี่ยเออแล้วก็กดสี่เหลี่ยมให้มันหายไปก่อนเนี่ยเนี่ยเราสามารถย้ายไปตรงไหนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วมาล็อกเหมือนเดิมนะครับ ครับ ล็อกเหมือนเดิมตึ้ง ครับมันมันจะเข้าไปเล่นได้เยอะครับ เยอะมาก แต่ว่าตอนนี้เบื้องต้นเราก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะเพราะลุงเจริญนะ ป้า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 ลุงลุงเนี่ยก็ไม่รู้งงโทรมาถามมันยังไงก็ไม่โทรมาถามอธิบายก็ไม่รู้เรื่องลุงเจริญก็ลง YouTube ไปก่อนนะอืมสำหรับรุ่นรุ่นหกสิบอัพที่ความรู้ป สี่น้อยๆเนี่ยเนาะป สี่ป ห้าหรือบางคนก็รู้เยอะแต่ก็ทำไม่เป็นคนมันคนรู้มากว่ามันบางทีมันปวดหัวไง ถ้าเราไปไปไปเรียนดูตามช่อง YouTube เขาอะเขาจะบอกเยอะบอกไปนู่นไปนี่ไปอัปโหลดนู่นไปเข้านู่น เข้า Google Chrome อะไรเนี่ยอันนี้ไม่ยาก เราเราก็ไปอัปโหลดไอ้ดาวน์โหลดไอ้มาอะไรนะ Pixel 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 Lab เนาะอ่าอันนี้ก็เบื้องต้นไปก่อนเนาะลุงเจริญทำแค่นี้เดี๋ยวลุงเจริญก็มาอันนั้นต่ออีกทีเนาะเดี๋ยวค่อยมาบอกต่อต่อไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวให้คอมเมนต์มาแล้วกันเนาะลุงลุงป้าป้าคอมเมนต์ใต้คลิปมาแล้วลุงเจริญอาจจะทำส่งอันนั้นไปก็ได้เนาะก็ต่างคนต่างคนต่างไม่รู้เนาะ <laughs> มาแบ่งปันกันนะครับครับโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับ